ปรับแล้วเปลี่ยน ช็อกช็อกช็อกตายเลย โอเค รอแป๊บหนึ่งนะ มันชอบเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราค่อยแนะนำตัวทีหลัง ตอนมันได้แล้วกันเนาะ วัด วัดเดอะค้างเลยกู วัดเดอะค้างเลย หรือเปล่า ไม่ใช่ดีกว่า เคล ใส่รหัสเอเชเอเชโอ้โห อย่างรวดเร็วไม่มีใครเห็นได้ อ่ะ กราบสวัสดีกันทุกท่านด้วยนะครับ ผม เค ไอ ดี วี นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นโปรมาครับนะครับ ทดสอบโปรวันแรก เราจะมา เล่นโปรในเซิร์ฟ จี ที เอ นั่นเองนะครับ ใครอยากเล่นนี่ คือ ไอ พี นะครับ สำหรับ หนึ่งจุดศูนย์จุดเจ็ด เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวให้คุณ เออ เดี๋ยวเข้าไปก่อน มันจะให้โหลด texture pack ด้วยนะครับ ถ้าคุณไม่โหลดไม่ได้นะครับ ถ้าสมมติว่ามันเขียนว่า S อะไรอ่าอะไรตรงกลางมันเขียน ไอ เอส อะไรอ่ะ มันให้คุณเข้าใหม่เรื่อยๆนะครับ เข้าใหม่เรื่อยของของของผมก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ ผมเข้าสามครั้งก็มันก็ได้แล้วนะครับ นี่ให้คุณสังเกต ขนแกะสีส้ม ให้คุณสังเกตขนแกะสีส้มแล้วคุณให้คุณสังเกตไอ้นี่ ป้ายเนี่ย มันบอก ที่อ่าอ่าเซิร์ฟ จี ที เอ พวกอะไรแบบอันนั้นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเค ให้คุณสังเกต lucky block ฟองน้ำหรือ lucky block อะไรก็ไม่รู้นะครับ ให้คุณวิ่งไปแล้วก็เข้าประตูมิติไปโอเคสูงสุดหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ใช่ปะวะ หนึ่งร้อยห้าสิบหรือวะ ไม่วะไม่รู้ โอเคแม่งโฆษณา ถ้าเราเล่นโปรโฆษณา นี่ครับ มันให้โหลด texture pack นะครับ ให้คุณกดอันแรกอันนี้เลยนะครับ ปึ๊บของผมโหลดแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ นี่ครับมันเสร็จแล้วนะครับ อดไว้ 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 เฮ้ยเดี๋ยวผมทำไมโหลดซ้ำวะเอ้ยผมโหลดหลายครั้งแล้วนะเนี่ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ของหาย ชัดเจน เฮ้ย ว่าแล้ว เฮ้ย ผมเล่นได้นะ เล่นนานแล้วด้วย What the fuck ไม่เป็นไร นี่คือความลับ คุณจะไม่เชื่อสายตาผมแน่ เดี๋ยวจะเอาตรงนี้ออก จุ๊บ จุ๊บจุ๊บโอ้โห ไม่เห็นใช่ไหมครับ ไม่เห็นใช่ไหมครับ อย่า อย่า stop คลิปนะครับ อย่า stop คลิป เอ้ย ความลับเราเปิดเผยกันได้ ของ ของกากไม่เอาไม่เอา มันมีกล่องล่องหนอยู่นะครับ มันเป็นความลับไม่มีใครรู้ แต่คุณแต่ถ้าคุณอยากรู้นะครับ ให้คุณ นี่คือกล่องของผมกล่องแรกเลย แต่ว่าไม่ได้เขียนชื่อไว้ว่ะ เออ มันบอกให้คุณดู ดู ดูหรืออะไรวะ พิมพ์หรือเหี้ยอะไรไม่รู้ช่างแม่ง เออ คือตอนนี้นะครับ ผมมีของกากมาก ตอนแรกของโหดมาก เฮ้ย ตอนแรกไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ เฮ้ย เดี๋ยวอย่าบอกได้ว่าตังกู ตังกู ตังกู ตังผมมีอยู่หมื่นกว่านะ อย่าอ่ะอ้าวเฮ้ย ทำไมเหรออ๋อมันน่าถึงนะ เก้าพันอยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเค ถ้าคุณไม่เชื่อนะครับ เนี่ย หลักฐานว่าผมเล่นก่อนหน้านั้นแล้ว เก้าพันเลยเว้ย อ่า วันนี้มามาเล่นโปรวันแรกนะ จริงๆ ที่เหลือผมฆ่าเอาเองแบบไม่ใช่โปรนะครับ ฆ่ายากด้วย โอเค ก็ คือแบบตอนแรกมันจะแจกแค่หนึ่งร้อย ถ้าคุณไม่เชื่อนะครับ ให้คุณ ลองดูเลยครับ M Y นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ M O N E Y นะครับ ให้คุณ M Y ก่อนนะครับ พอคุณ M Y เสร็จให้คุณ M O N E Y นะครับ มันถึงจะดูเงินได้นะครับ นี่ครับผมมี เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับ อันนี้ก็คือของ สิบ บาทหรือของฟรีนั่นเองนะครับ บางทีก็จะได้ฟรี บางทีก็จะให้ซื้อนะครับ คนที่ชื่อ จี ที เอ นำหน้าหรือ G G A T นะครับ เป็นทีมผมหมดเลยนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ทีมผมโหดมาก ชุกเพชรทั้งตัวทั้งนั้นนะครับ บางคนก็แบบเพิ่งจะเข้ามาใหม่โอเคนะครับ แบบมีคนหนึ่งเว้ยเข้ามาใหม่เมื่อเช้านะครับ ชื่ออะไรไม่รู้ลืมชื่อละ อะไรเอ่อ คิมเออเออชื่อคิมครับ อืมจำได้แล้ว โอเค อันนี้ให้คุณเลือกที่เกิดนะครับ คือแบบจะไปเล่นเหรอพวก จะเกิดที่ไหนนะครับ เล่น จี ที เอ นะครับ ผมขอเกิดอันที่สองก่อนเลยนะ อันที่สองจะคน คนเข้ามาเยอะมากเว้ย เวลามันเวลามันเวลาจะตีนะ มันจะมีเสียงตีด้วยนะครับ บอกไว้ก่อน บอกไว้ก่อนโอเคบอกไว้ก่อน เวลาคุณจะตีนะครับ มันจะมีเสียงตีด้วยนะครับ โอ้โปรนี้ก็โหดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ผมเพิ่งมาเล่นวันแรกนะครับ เนี่ย อืม เป็นที่ถนัดของผมเลย เอ้ามันไม่ใสล่ะ มันก็โง่นะครับ มันไม่ใส มันก็โง่เกิน เออมีคนมีปืนแฮะเดี๋ยว เออลืมลืมบอกไปเลยว่าร้านขายปืนตรงไหน โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะอันนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพา พาไปดูตาตาที่ผมตายแล้วกันนะครับตายยากหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับเอ้าผมทำไมพูดอย่างนี้ไว้ก่อน ยังไงผมก็ตายยากนะครับโปรนี้ผมถนัดนะครับ ไปก็ไม่ได้ก็สัตว์เอ้ยโอ้โหเกาะแม่งหลุดเฉยเลย เกาะหลุดเฉยเลยเดี๋ยว เดี๋ยว จะใส่เกาะไอ้แมวป่า เอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ลอยหลังครับลอยหลังครับ จังหวะที่เราลอยหลังได้นะครับ ตรงนี้ผมเกลียดมากเลยเว้ย จริงๆดูดิ ดูดิ คนเขาชอบเล่นอย่างนี้กันนะ เออเอออ้าวอ้าวมันเดินเองเฉยเลย เอาละผมน่าจะใกล้จะตายแล้วผมน่าจะรู้เหตุผลแล้ว เพราะว่า ตอนนี้รู้สึกแหลกมาก ถ้าเราแหลกเกินนะครับถ้าเราแหลกเกินหรืออะไรเกินนะครับ มันจะแบบทำให้เราแบบตายโคตรง่ายเลยอะจริงๆ แบบ เฮ้ยทุกคนยืนนิ่งแล้วเขาฝันเราฟรีๆเหี้ยเอ้ย โอเค ขี้เกียจขึ้นเอ้ยขี้เกียจแบบ มาอันนี้นะครับโปแม่งเลย บินแม่งเลย <laughs> บินแม่งเลย พูดอะไรอย่างนั้นนะ พูดอะไรอย่างนั้นนะ โอเคครับตายแล้วนะครับเห็นยังเห็นยังผมจะแหลกนะครับเมื่อกี้แหลกมากเลยโอเค ส่วนร้านขายปืนนะครับพอคุณจะเกิดมาคุณจะหันหน้ามาทางทางไหนวะเดี๋ยวดูก่อนให้คุณ ทางนู้นนะครับน่าใช่ ทางนู้นหรือเปล่า หรือเปล่า ไม่รู้เมื่อกี้ อ๋อทางนู้นนะครับ ทางนู้นทางนู้นถูกแล้ว ให้คุณหันหลังไป คุณจะเห็นอันนี้ รถรถตู้นะครับรถตู้น่าใช่ ให้คุณกดให้คุณวิ่งเข้าไปเลยครับมันจะมีร้านขายปืนนี่ไงอันนี้เป็นลูกกระสุนนะครับลูกกระสุนทุกทุกปืนเลยนะครับใช้ได้ทุกปืนนะครับลูกกระสุนนี้ ก็เป็นอะไรที่จัดว่าแจ่มนะครับปืนนี้ก็โหดว่าโคตรว่าเลยนะครับ ปืนนี้ก็โหดว่าคนว่าเลยนะครับ ปืนนี้น่าจะโหดกว่านะแต่ว่าปืนนี้ โหดปานกลาง คือว่ามันมัน มันได้เปรียบอย่างนึงเว้ย ที่มันโหดปานกลางเพราะว่า มันลูกกระสุนอ้าวเฮ้ยกูค้างอ้าววัดซบ เน็ตหลุดเฉยเลยเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่แล้วกัน เอาใหม่แล้วกันนะครับ โอ้ เดี๋ยวเป็นที่อะไรกูไม่ได้เข้าเว้ย กูกลับ โอ้ย ค้าง บัดซบแม่ง เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ เมื่อกี้ก็ขออภัยด้วยครับ มันหลุด เน็ตแม่งไม่ดีเลย โอเค เข้าใหม่แล้วกันนะ ชอบเป็นอย่างนี้ประจำ โอเค เข้าใหม่ เข้าใหม่ โอเคนะ ก็ไอที่มันที่ผมบอกไปนะครับ ไอปืนที่สองอ่ะ มัน มัน มันเกรียนอย่างนึงนะ กดแค่สองครั้งแม่งออกสิบนัด เดี๋ยวผมจะซื้อให้ดู เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะ โอเค จำได้แล้วป้ายนะ แล้วก็เลี้ยวขวา แล้วก็โดดใส่ แล้วก็ไปอย่างฟรีๆ <laughs> อะไร E H D นี่ เอ้ย E H B นี่คืออะไร แม่งโฆษณามาตลอดเวลากูอะไรอยู่ โอ้ แม่ง โอเค เดี๋ยวมันก็จะ เปลี่ยนตัวหนังสือนั่นเองนะครับ ดูดูนั่นไง <laughs> ตัวหนังสือนี่ก็เหมือนกับ ไอ้พวกในคอมอะไรแบบนี้เนาะ ก็ดีเหมือนกัน โอ้เฮ้ย ไอเอฟ ไอไอที่แพ็กนี้ก็ดีเป็นอย่างนะครับ แบบ มันแบบชุดเกราะโคตรโคตรโคตรสวยอะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูปืน เนี่ยเนี่ยไอ้ปืนเนี่ยไอ้กูวิ่งไกล เอาใหม่เอาใหม่ โอเคนะ เนี่ยปืนเนี่ย เป็นที่อะไรของกูวะ อืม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 เนี่ยปืนเนี่ย ไอ้ปืนเนี่ยเนี่ยเนี่ยปืนเนี่ย มันกดแค่สองครั้งมันออกกว่าสิบสิบกว่านัดนั่นเองครับ โอเค แล้วก็นี่คือไม้กระบอง ไว้ตีหัวพ่องมันนะครับ แบบไม้กระบองนี่โหดสุดนะครับ แค่สี่ร้อยเอง เวลาคุณจะซื้อให้กดที่กระจก บัตรซบอีกแล้ว เฮ้ย เป็นเหี้ยอะไรของกูวะ เซิร์ฟเอ้ยเซิร์ฟ เจริญกับเซิร์ฟมากเลยตอนนี้ เอ่อ รู้สึกว่าเน็ตผมน่าจะหลุด อ่ะ อ่ะ ก็เล่นได้แค่นี้ก็ โอเค สำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าชอบมากกว่านี้ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ หรือว่ามากกว่านี้ก็กดแชร์ มาเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณจะต้องรู้สึกยังไงเออ แบบนี้นะครับ ไปก่อนนะครับ ลาวันก่อนแล้วกันนะ เอออะไรลาวันก่อน ลาแล้วนะครับ ไว้เจอกัน part หน้าหรือคลิปหน้านั่นเองครับ บ๊ายบายนะครับ บายบาย